เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สำหรับ Weekly Invest นะครับประจำวันอังคารที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่สรุปภาวะตลาดทุนรายสัปดาห์นะครับ ซึ่งเราก็มองว่า Fed เองนะครับก็มีนโยบายที่จะเริ่ม slow down ในการชะลอการเร่งขึ้นอัตราดอกแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูเป็นรายตลาดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าหุ้นจีนนะครับปรับตัวได้ค่อนข้างร้อนแรงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮั่งเส็ง Index นะครับหรือว่า เอ็ม เอส ซี ไอ China นะครับทั้งนี้เองนะครับในโซนของยุโรปนะครับหรือว่าโซนของ ยู เอส ก็ปรับตัวลงมาเพื่อชะลอการประชุมนะครับในสัปดาห์นี้ของ Fed รวมถึง อี ซี บี ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับในอาเซียนนะครับก็จะมีตลาดฟิลิปปินส์นะครับที่โดดเด่นที่สุดใน week ที่ผ่านมานะครับก็คือบวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ week on week นั่นเองนะครับสำหรับเซ็ตนะครับรวมถึง เอ็ม เอส ซี ไอ อาเซียนเองก็ลบประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับ bond yield นะครับก็เร่งตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับทั้งในตัวของซีรีส์สองปีและก็สิบปีนะครับสำหรับ Market Summary นะครับสำหรับ sector เราจะเห็นได้ว่าแน่นอนนะครับว่าจากการ concern หรือว่าการกังวลในเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจถดถอยนะครับในปีหน้านะครับก็ทำให้กลุ่มพลังงานนะครับรวมถึงน้ำมันไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที ไอ นะครับหรือว่า Brent เองก็ปรับตัวลดลงมาประมาณลบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางการจีนนะครับก็ได้มีการเดินหน้านะครับผ่อนคลายการควบคุมอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นจีนนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีการประท้วงนะครับหรือว่ามีการติดเชื้อรายวันที่เพิ่มขึ้นนะครับสูงขึ้นแต่ระดับ สี่หมื่น คนต่อวันนะครับทำให้ตลาดหุ้นจีนเองก็ค่อนข้าง concern แต่ว่าทั้งนี้เองนะครับจากมาตรการการควบคุมของจีนที่เริ่มผ่อนคลายและเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยมีการ rebound กลับมาแล้วก็แรลลี่กลับมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจากการที่ภาพในการผ่อนคลายของรัฐบาลชัดเจนมากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้หุ้นจีนเนี่ย rebound ขึ้นมาในผ่านมานะครับสำหรับมาตรการนะครับเราจะเห็นพัฒนาการอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เดือน June นะครับสองพันยี่สิบสองนะครับ November สองพันยี่สิบสองจนถึงปัจจุบันนะครับเดือนธันวาหรือว่า December สองพันยี่สิบสองเนี่ยจะเห็นได้ว่ายกตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือการการ quarantine requirement นะครับจากเดิมนะครับให้สิบวันนะครับเป็นรัฐเป็นคนหาให้เจ็ดวันบ้านสามวันในเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนพฤศจิกาเป็นแปดวันนะครับรัฐหาให้ห้าวันอยู่บ้านสามวันแต่ตอนนี้นะครับก็คือสามารถกักตัวที่บ้านได้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็เห็นได้ว่าค่อนข้างจะผ่อนคลายมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้เองนะครับมีการเพิ่มเติมสิบมาตรการขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกักตัวที่บ้านได้นะครับเดินทางโดยไม่ต้องตรวจ covid นะครับยกเลิกการตรวจ พี ซี อาร์ ทั้งเมืองนะครับ พี ซี อาร์ ครั้งใหญ่ทั้งเมืองนะครับแล้วก็การยกเลิกล็อกดาวน์ในพื้นที่เสี่ยงสูงนะครับหากไม่พบผู้ติดเชื้อห้าวันนะครับรวมถึงการจำกัดพื้นที่นะครับในวงแคบลงนั่นเองนะครับรวมถึงการที่พื้นที่เสี่ยงต่ำนะครับก็ต้องเปิดดำเนินการได้ตามปกตินะครับที่สำคัญเลยก็คือการเร่งฉีดวัคซีนให้กับผู้สูงอายุนะครับรวมถึงกลุ่มเสี่ยงด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับชัดเจนของหุ้นจีนนั่นเอง สำหรับปัจจัยสำคัญสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ในทางหุ้นไทยนะครับก็จะมีเรื่องของการประกาศเงินเฟ้อนะครับชะลอตัวลงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับทั้งนี้ต่ำสุดในรอบ เจ็ด เดือนด้วยเช่นกันครับถ้าหากเราดูเรื่องของ ซี พี ไอ ของไทยหรือว่า inflation เนี่ยจะเห็นได้ว่าลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับที่เรามองว่าพีคไประดับประมาณสัก เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ทั้งนี้เราก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่า inflation target ของไทยนะครับก็อยู่ที่ระดับประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคิดว่ากนง.นะครับหรือว่าธนาคารของประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะทำให้ inflation นะครับหรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยลงมาเข้าสู่กรอบให้ได้นั่นเองนะครับซึ่งทางนี้เราก็มองว่าปีหน้าทั้งปีนะครับก็อาจจะเป็นปีที่ทางกนง.มีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะแต่ทางนี้ก็ขึ้นในอัตราที่ไม่ได้เยอะนะครับประมาณ ยี่สิบห้า บิปต่อรอบนั่นเองนะครับ สำหรับแนวโน้มของ หุ้นไทยหรือว่า outlook ในปีหน้าเรามองว่าหุ้นไทยนะครับยังเป็นอีกตลาดหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเนื่องจาก จี ดี พี growth เนี่ยเป็นประเทศเดียวในอาเซียนนะครับที่ยังคงมี จี ดี พี growth เป็นบวกนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้โทษประเทศอื่นนะครับว่าไม่โตหรือว่าเติบโตติดลบนะครับแต่ว่าทางนี้เองถ้าหากเราดูตัวเลขจะเห็นได้ว่าตัวเลขของอาเซียนเกือบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเราทั้งหมดเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยก็มีตัวเลขของ จี ดี พี ที่ปรับประมาณการลงเกือบทั้งหมดนะครับมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ยังคงมี จี ดี พี เป็นบวกหรือว่ามีโอกาสในการเติบโตนั่นเองนะครับ ทั้งนี้สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ว่า ยู เอส นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการประกาศ หลักๆเลยสำหรับที่ สัปดาห์ที่ผ่านมาที่กระทบตลาดก็จะมีเรื่องของ พี พี ไอ นะครับที่ประกาศออกมาสูงกว่าที่คาดการณ์นะครับแต่ทางนี้ก็ต่ำกว่ารอบที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นของสหรัฐก็มีการลบลงเล็กน้อยนะครับสำหรับการประกาศออกมาใน ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับสำหรับ อี ยู นะครับ จี ดี พี ก็มีการประกาศออกมาที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ year on year สำหรับการ retail sale นะครับ month on month ก็มีการ ลบกว่าที่คาดนะครับก็คือลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่คาด หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจีนนะครับแน่นอนว่าในช่วงพฤศจิกายนนะครับมีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ค่อนข้างเยอะมีการล็อกดาวน์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ตัวเลขนะครับทางเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเช่นการส่งออกนำเข้านะครับก็ออกมาแย่กว่าที่คาดทั้งหมดนะครับ สำหรับปัจจัยที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นะครับแน่นอนว่าในสัปดาห์ที่ผ่านสัปดาห์นี้เนี่ยที่จะกำลังจะถึงนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้าเนี่ยมีเหตุการณ์มากมายครับที่รอเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการประกาศตัวเลขของ ซี พี ไอ ของ ยู เอส นะครับรวมถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะของทั้ง Fed อี ซี บี รวมถึง Bank of England ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างสำคัญเลยในสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงจีนนะครับมีการประชุมนะครับ Central Economic Work Conference นะครับหรือว่า ซี อี ดับเบิลยู ซี นะครับก็คือการที่จีนจะออกมากำหนด roadmap นะครับว่า จี ดี พี ในปีหน้าหรือว่า budget ต่างๆหรือว่า roadmap ต่างๆจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับซึ่งต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ของปีเลยนะครับที่มีการประกาศตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของประเทศยักษ์ใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส อี ยู นะครับรวมถึงจีนนะครับ สำหรับ Mutual Fund Highlight เรายังคงแนะนำ เอ เอส พี Evo China นะครับแน่นอนว่าเราแนะนำมาอย่างต่อเนื่องเลยเป็นอาทิตย์ที่ประมาณ สี่ถึงห้า แล้วนั่นเองครับซึ่งก็มีการแรลลี่ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับจาก valuation ที่อยู่ในระดับต่ำนะครับรวมถึงโอกาส growth นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับรอบนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการของการควบคุมการแพร่ระบาดของ covid ทางภาครัฐบาลนั่นเองนะครับ รวมถึง เอ เอส พี เอส เอ็ม อี นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปว่าเรามองว่า จี ดี พี growth ของหุ้นไทยนะครับยังมีโอกาสเติบโตได้ทั้งในปีนี้และปีหน้าเลยนั่นเองนะครับ สำหรับกองที่เราเพิ่ง add เข้ามาใหม่นะครับก็คือ เอ เอส พี India นะครับต้องบอกว่ากองนี้นะครับเรามีการ Fund in Focus ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกมาเป็น Accumulate Buy ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับ เอ เอส พี นะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะครับมีการทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราติดตามมานานนะครับที่หุ้นที่เรามองว่ามีโอกาสที่จะทำ price pattern ในรูปแบบของ expanding triangle นะครับซึ่งเราก็มองว่าเป็นการจบรอบไปที่จุด B เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหุ้นนะครับแล้วก็มีการทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย จุดนะครับสำหรับตลาด Nifty นะครับรวมถึง Sensex ด้วย ทั้งนี้เนี่ยเราหากเราถามว่าตลาดหุ้น all time high แพงไหมจริงๆก็คือแพงนะครับแต่ว่าทางนี้เองการที่มันทำ all time high มันคือ รอบใหม่รอบของหุ้นใหม่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดเกิดขึ้นนะครับได้จาก fundamental change หรือว่า fundamental shift ก็เป็นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรื่อง fundamental เองก็มีการปรับสอดรับค่อนข้างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ปัจจุบันนะครับอินเดียเองมีการปรับจากสังคมแบบเกษตรกรรมนะครับเข้าสู่อุตสาหกรรมนะครับแน่นอนว่าคล้ายคลึงกับ ยู เอส ใน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับที่เปลี่ยนมาปุ๊บทำให้ จี ดี พี ของบ้านเขามีโอกาสเติบโตได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับทั้งนี้ แน่นอนว่าพอเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมแล้วนะครับ จี ดี พี per capita นะครับหรือว่ารายได้ต่อหัวของประชาชนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญนะครับคืออันนี้เรียกว่าเรียกได้ว่าเป็น fundamental shift เลยก็ว่าได้คือการเปลี่ยนจากสังคมเกษตรกรรมนะครับอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ ทั้งนี้เองนะครับมีการสร้างในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มของแรงงานหรือว่า value added ต่อคนนะครับจะเห็นได้ว่าทั้งโลกนะครับเฉลี่ยเนี่ยหัวหักลงเลยนะครับสำหรับรายได้เฉลี่ยที่เป็น value added ต่อคนเนี่ยแต่กลับกันนะครับถ้าเราดูฝั่งขวาจะเห็นว่าอินเดียเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นกลุ่มของ Service กับ Industry นะครับมีการเพิ่มขึ้นโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับรวมถึงภาคเกษตรกรรมนะครับก็แน่นอนว่าเป็นการ shift มาจากภาคเกษตรกรรมมาสู่อุตสาหกรรมนะครับทำให้เราเห็นได้ว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มแรงงานต่อหนึ่งคนของประเทศอินเดียเนี่ยยังมีโอกาส growth อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นถึงว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างดีครับที่เรามองว่าการเปลี่ยนผ่านจากภาค กระสังคมแบบเกษตรกรรมนะมาสู่อุตสาหกรรมนะครับจะทำให้จำนวนผลผลิตต่อแรงงานเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าก็นำไปสู่ จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นรวมถึงคุณภาพชีวิตหรือว่า standard life ของประชาชนอินเดียด้วยนั่นเองนะครับทั้งนี้เองนะครับในเรื่องของโครงสร้างประชากรนะครับจะเห็นได้ว่าโครงสร้างประชากรของคนอินเดียนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในวัยแรงงานค่อนข้างเยอะนะครับก็คืออีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยหรือว่า สองพันสี่สิบ เนี่ยประชากรตั้งแต่วัยประมาณสัก ยี่สิบนะครับถึงหกสิบเนี่ยเป็นมากที่สุดเลยนะครับโดยเฉพาะอายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการ confirm นะครับว่า human worker นะครับหรือว่าจำนวนแรงงานของประชากรอินเดียนะครับยังสอดรับอย่างแน่นอนนะครับแตกต่างกับจีนนะครับที่มีการ ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับจำนวนแรงงานเนื่องด้วยนโยบายของจีนที่ผ่านมาเรื่องการควบคุมประชากรด้วยนะครับทำให้โครงสร้างประชากรของอินเดียนะครับก็มีโอกาสที่จะมีวัยแรงงานมากที่สุดนะครับทั้งนี้นะครับเรื่องของความมั่นคงทางการเมืองแน่นอนว่าประธานาธิบดีนะครับนายกรัฐมนตรีโมดีนะครับที่เข้ามารับตำแหน่งเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับก็มีแต่เรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นไปในทาง positive นะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างการเติบโตของ จี ดี พี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนใน infrastructure นะครับหรือว่าการลงทุนแบบ clean energy นะครับซึ่งก็เห็นได้ว่าวิสัยทัศน์ต่างๆก็ทำให้ต่างชาตินะครับมีความเชื่อมั่นในการเข้ามาลงทุนทั้งในทางตรงนะครับรวมถึงทางอ้อมผ่านการลงทุนในหลักทรัพย์ สำหรับพัฒนาการของอินเดียนะครับแน่นอนว่าจากการที่ fundamental shift เนี่ยทำให้หลายๆอย่างเติบโตไปค่อนข้างเยอะนะครับปัจจัยสนับสนุนเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ fundamental shift นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับรวมถึงการบริโภคภายในประเทศนะครับแล้วก็เม็ดเงินจากต่างชาตินะครับที่ไหลเข้าสู่อินเดียอย่างต่อเนื่องรวมถึงความมั่นคงทางอาหารนะครับรวมถึงจำนวนประชากรในวัยแรงงานที่ยังพร้อมต่อการเติบโตอนาคตนะครับทั้งนี้ถ้าหากเราดูนะครับ อินเดียนะครับเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับว่าประเทศของเขาเนี่ย จี ดี พี เริ่มไต่ขึ้นมานะครับ ranking ขึ้นมาแรงมากๆนะครับเพราะว่าจะเป็นรองก็แค่เฉพาะจีนกับอินเดียเอ่อโทษทีครับจีนกับ ยู เอส เท่านั้นนะครับในปี สองพันสามสิบ นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าโอกาสเติบโตเร็วที่สุดในทศวรรษนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันสามสิบ ครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำให้อินเดียเองมีความได้เปรียบมากๆก็คือเรื่องการนำเข้าจากนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเพิ่มขึ้นแน่นอนว่าประเทศเขาใหญ่เพราะฉะนั้นกลุ่มของพลังงานก็เป็นกลุ่มค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้นทุนในด้านของพลังงานต่ำลงครับแน่นอนว่าก็เอฟเฟกต่อตลาดของ จี ดี พี อินเดียแน่นอนนะครับทั้งนี้ ถ้าหากเราดูตลาดอินเดียเนี่ยนำเข้าน้ำมันเพิ่มขึ้นจากรัสเซียนะครับก็มีโอกาสที่จะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาของ โอเปก แน่นอนนะครับว่าก็จะทำให้ต้นทุนของอินเดียยิ่งต่ำลงขึ้นไปอีกทั้งนี้ถ้าหากเราดู year to date performance นะครับของกลุ่มประเทศในอาเซียนจะเห็นได้ว่าอินเดียเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับคือตั้งแต่ year to date นะครับก็บวกมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในขณะที่อย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ อาเซียนนะครับก็ยังบวกที่ประมาณลบ ลบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เห็นได้ว่าทำ performance ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเมื่อเทียบกับนั่นเองนะครับสำหรับ valuation and อี พี เอส growth นะครับก็จะเห็นได้ว่าอินเดียนะครับเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องของ อี พี เอส growth เลยก็คือโอกาสเติบโตเกือบแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทางนี้เองนะครับก็ตามมาด้วยความแพงนะครับแน่นอนว่า ของแพงราคาถูกนะครับไม่ไม่มีแน่นอนนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนะครับ พี อี ก็อยู่ในระดับที่สูงนะครับแต่ว่าก็ตามมาด้วย อี พี เอส growth ที่หรือว่าโอกาสเติบโตที่สูงเองครับผม สำหรับ เอส พี India นะครับ Key Summary ก็มีประมาณนี้นะครับปัจจุบันก็ลงทุนในหุ้นใหญ่เยอะที่สุดนะครับประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่า Mid Cap ถัดมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆเน้นไปที่หุ้นใหญ่แล้วก็หุ้นขนาดกลางนั่นเองนะครับสำหรับสัดส่วนนะครับก็เน้นไปที่ Financial นะครับ Information Technology นะครับรวมถึง Energy ด้วย สำหรับ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับไว้พบเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน เอ เอส พี Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง